เราก็ยังอยู่กันที่รีมาวันเทาซันนะคะ เป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต อันนี้เป็นแผนกไอติม เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่ายังเหลืออะไรเยอะแยะที่เรายังไม่พาดู น้ำแข็งก็มีนะ น้ำแข็งแบบเนี้ย ตรงนี้เป็นแผนกขนม
ไม่อร่อย จืดไม่อร่อยไม่อร่อยไม่อร่อย
Wave you must put oven.
ไม่อร่อย ไม่อร่อย เคยกินแล้วไม่อร่อย
อันนี้เป็นเค้กดันส์ อร่อยนะคะ เค้กของเดนมาร์กเขา ซื้อซะเยอะแยะเลย เช็คเงินลูก
นี่ที่เราให้แกเอาน้ำมองดู อืม
เดี๋ยวเราไปดูเนื้อกันหน่อย หาเนื้อวัว อันนี้เนื้อหมู เนื้อวัวน่าจะอยู่ฝั่งนู้นหรือเปล่า ส่วนนี้ก็จะเป็นประเภทบด ก็คือเขาบดละเอียดแล้วไม่ต้องไปสับไม่ต้องไปหั่นให้ยุ่งยาก ใช้ได้เลย ส่วนที่เลือกไปก็จะเป็นพวกไปทำสเต็กเป็นชิ้น หรือทำเป็นก้อนแบบนี้ไว้ก็มี แพ็คเสร็จถุงแบบนี้ก็มี ถ้าใครขยันทำลูกชิ้นหน่อยนี่ใช้พวกนี้ไปทำได้เลย โดยเฉพาะช่วงที่เขาช่วงโปรโมชั่นลดราคา มาเหมาซื้อเขาจะลดราคาจาก 30-40 เหลือแค่ 15 ครึ่งราคา เอาไปทำเป็นลูกชิ้นไว้กินยาวๆ เหลือมะเขือเทศขาดไม่ได้ เลือกลูกแข็งๆหน่อยจะได้ใช้ได้นานๆ เราได้ของเรียบร้อยต่อไปเราก็จะไปเช็คบิลกัน เราไปจ่ายตังกัน แล้วก็ขนของ กลับบ้าน เราจ่ายเงินนะคะ
Nej, det er ikke whisky. Så har jeg den ikke. Hvad for en? Den her?
เขากำลังขายเหล้าอยู่
Det her det er Nette, tror jeg, whisky. Jeg ved ikke, hvad der er. Ja, jeg ved ikke engang, hvad der er her, der er whisky. Eller hvad der er.
โอเค
Det er modtaget.
รีบไหม
God dag. Hej. Ellers er du? 10 kroner.